สวัสดีครับ อยู่กับพีทอีกแล้ววันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะกับ MK Motor Trade นะฮะวันนี้นะสามคันที่อยู่ด้านหน้าของผมนี้นะครับ เป็นรถที่รอส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ วันนี้ สาม คันรวดเลยนะอย่างที่บอกนะครับเรามีรถมากมายให้ท่านเลือกนะไม่ว่าเป็นรถเก๋งรถกระบะนะฮะ แคปสี่ประตูนะหรือว่าเป็นรถแฮชแบ็กต่างๆนะครับ อย่างเข้ามาใหม่วันนี้นะครับ ก็เป็น Honda Civic เอฟ เค ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ไมล์เก้าพัน นะ แต่ สาม คันนี้คือพระเอกนะครับ วันนี้ที่จะรอส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ อันนี้คือเราส่งรถถึง บ้านลูกค้าเลยนะ อย่างคันแรกนะครับเป็น เอ็ม จี แซด เอส หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ Sunroof นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะอันนี้ส่งมอบที่โคราชนะ แล้วก็คันที่สองนะครับเป็น Civic นะ เอฟ ซี ปี สองพันสิบเจ็ด นะ อันนี้ก็ส่งมอบที่ น่าจะชลบุรีนะตัวนี้นะ และก็ เป็นกระบะนะครับ วันนี้ Mitsubishi Triton Plus นะฮะ ตัวนี้ก็ส่งมอบที่ภาคใต้นะ เห็นได้ว่าเรานะมีบริการส่งรถฟรีทุกจังหวัดนะนี่คือเราย้ำเลยนะ แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะสามคันนี้นะวันนี้วันเสาร์นะไม่เหงาเลยนะ รอส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับ ขอให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยรอรับ ที่บ้านตัวเองได้เลยนะ ไม่ต้องเดินทางขึ้นมากรุงเทพไม่เสียเวลาไม่เสียการเสียงาน แล้วก็บริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านของลูกค้าเลยนะฮะอยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว MK Motor Trade นะครับ โทรเข้ามาเลยที่เบอร์ด้านล่างของเรานะครับ ท่านจะสนใจรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะทาง MK Motor Trade ของเรายินดีที่จะรับใช้บริการ และก็เสนอรถดีๆให้กับท่าน ไว้ใช้ในชีวิตประจำวันในครอบครัวครับ วันนี้ผมพีทลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ